สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาสอนการสร้างแบบฝึกหัดทั้งหมด 5 รูปแบบด้วยกันนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่แถบเมนู Toolbar นะคะ จากนั้นคลิก New Slide เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า Question Slide นะคะ แล้วก็จะเห็นแบบฝึกหัดทั้งหมด 5 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็จะมี Multiple Choice True or False Match the Column Short Answer แล้วก็ Sequence นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันที่ตัว Multiple Choice กันก่อนนะคะ ก็คลิกที่ Multiple Choice เลยนะคะ Multiple Choice นะคะ ก็จะเป็นแบบเลือกตอบหรือว่าแบบปรนัยนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตรงแถบ Property นะคะ ตรง Answer Option เราจะเลือกเป็น 4 Option นะคะ 4 ตัวเลือก แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็น Shuffle ก็คือจะเป็นการสลับตัวเลือกสลับตัว Choice นะคะ ก็คลิก ตัว Numbering เราไม่ใส่นะคะ แล้วก็ Time Limit เราก็จะไม่กำหนดนะคะอ๋อ Point ตัวคะแนนเราก็จะกำหนดเป็น 10 คะแนนนะคะตรงนี้จะเป็นตัวเฉลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งคำถามแล้วก็ใส่ช้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเฉลย โอเคค่ะ ตั้งคำถามเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ช้อยนะคะ โอเคค่ะ ในเมื่อเราได้คำถามแล้วก็ได้ตัวช้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันตรงนี้นะคะ select answer แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นกดดัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกขึ้นมานะคะ ก็คือเราได้เฉลยคำถามข้อนี้ไปแล้ว ถัดลงมาจะเป็นดีไซน์นะคะ เราสามารถเลือกดีไซน์ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตรงแคปชั่น เดี๋ยวเราจะมาใส่คำเสริมแรงให้กับนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนตอบถูก ก็ให้ทุกคนกดที่คำว่าโชว์เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคลิก ดับเบิลคลิกนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนคำข้อความตรงนี้ให้เป็นคำเสริมแรงให้นักเรียนนะคะ ตัวสีเขียวนี้นะคะก็จะหมายถึงว่าตอบถูกนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงที่ position นะคะ เดี๋ยวเราจะจัด position ให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ทีนี้สีเขียวเสร็จแล้วถัดลงมาเป็นสีแดงนะคะ สีแดงก็จะหมายถึงตอบผิดนะคะ ตอบผิดแล้วก็จะบอกให้นักเรียน ให้ลองใหม่อีกครั้ง ต่อมาเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองจะหมายถึงนักเรียนนะคะ ได้ข้ามตัวแบบฝึกหัดตัวนี้ไป เดี๋ยวเราก็จะ เตือนให้นักเรียนตอบคำถามด้วยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการใส่คำเสริมแรงให้นักเรียนนะคะ แล้วก็กากบาทออกเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัว multiple choice ต่อไปเราจะไปทำตัว true or false กันนะคะ ก็มาคลิกที่ new slide เลือก true or false ตัว true or false นะคะ ก็จะเป็นการตอบถูกหรือผิดจริงหรือเท็จอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ คำถามกันเลยนะคะ ตัว property นะคะ แล้วก็จะใช้เป็น ตัว point คะแนนก็เป็น 10 คะแนนเหมือนเดิมนะคะ time limit เราก็จะไม่กำหนด นี่จะเป็นเฉลย เดี๋ยวเราจะมาใส่คำถามกันก่อนค่ะ แล้วก็จะถามว่า 100 บวก 100 เท่ากับ 200 ใช่หรือไม่นะคะ นักเรียนก็จะตอบว่า ถูกหรือว่าผิด แค่นี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันนะคะ ตรง select answer แล้วก็ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นกด done เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เฉลยเสร็จแล้ว แล้วก็ มาเลือกดีไซน์นะคะ เอาดีไซน์ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ มาใส่แคปชั่นตรงนี้เพื่อที่จะ ใส่คำเสริมแรงให้นักเรียนนะคะ คลิกที่โชว์ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัว true or false ต่อไปเราจะไปทำตัว match the column นะคะ คลิกที่ new slide เลือก match the column นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการจับคู่นะคะ ตัว property ก็ เราก็กำหนดเป็น 10 คะแนน time limit แล้วก็ไม่กำหนดนะคะทีนี้เรามาตั้งคำถามกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เราบอกว่า จงจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมา ตั้งตัวคำถามตรงนี้นะคะ บวก 5เราจะตั้งคำถามก่อนเดี๋ยวเราค่อยจะไป เลือกคู่ตรงนี้นะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็มา คลิกที่ add answer ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่คำตอบนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นบวก ช่องที่2เป็นลบนะคะ ช่องที่3เป็นคูณ จากนั้นกด next ค่ะ แล้วก็ เลือก option นะคะ เพื่อ ที่จะให้เป็นการเฉลย ที่ถามไปข้างต้นนะคะ ช่องที่2ก็เป็นลบนะคะ ช่องที่3เป็นคูณ จากนั้นกด save นะคะ ก็เป็นอันเฉลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดลงมาก็จะมีให้เลือกเป็นดีไซน์ แล้วก็จะเลือกดีไซน์ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ใส่ แคปชั่นเสริมแรงให้นักเรียนนะคะ ต่อไปเป็น Short Answer นะคะ ก็คือจะเป็นการ ตอบคำถามแค่สั้นๆนะคะ ตัว Property ก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะคะ ทีนี้ ก็มาตั้งคำถามกันเลยนะคะ ได้คำถามแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมา ดูที่แถบ Property คลิกที่ Add Answer นะคะ เพื่อที่จะเซตคำตอบไว้นะคะ ก็ ใส่คำตอบแล้วก็กด Save แล้วก็ เลือกดีไซน์นะคะ จากนั้นก็มาใส่แคปชั่นเสริมแรงให้นักเรียนเหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัว Short Answer ต่อไปเป็น Sequence นะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ Sequence นะคะ ก็จะเป็นการ เรียงลำดับนะคะ เราก็จะให้ คำถามว่า จงเรียงลำดับ ค่ะ จง จากมากไปหาน้อยนะคะ ได้คำถามแล้วนะคะ เราก็จะมากำหนด choice แล้วก็จะใส่ตัวเลขนะคะ จากนั้นมาดูที่แถบ Property นะคะ การเรียงนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไป Preview เขาก็จะทำการสลับตัว choice ให้เองนะคะ ทีนี้มาดูตรงที่แถบ Property ตัว Point แล้วก็เป็น 10 คะแนนเหมือนเดิม แล้วก็เลือก Design ใส่แคปชั่นคำเสริมแรงนะคะ ค่ะแล้วก็ได้สร้างแบบฝึกหัดเสร็จทั้งหมด 5 แบบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Preview ดูนะคะ คลิกที่ Preview รอสักครู่นะคะ แล้วก็กด Let's begin ไปเลย แล้วก็ลองตอบคำถามดูนะคะ กด Submit ไหมคะ ก็จะมีคำเสริมแรงขึ้นมาด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ลองตอบผิด ตอบผิดแล้วก็กด Submit ก็จะบอกว่าให้ลองใหม่อีกครั้งนะคะ ก็จะมาข้อถัดไปเลยนะคะ เป็นข้อที่ 3 ค่ะ แล้วก็ดูโจทย์ตรงนี้นะคะ5บวก5เราจะจับคู่เป็นอะไรนะคะ เป็นบวก เป็นลบนะคะ เป็นคูณ ข้อต่อไปนะคะ เป็น short answer ก็คือจะเป็นการตอบสั้นๆนะคะ แล้วก็กด submit อันนี้จะเป็น sequence นะคะ แล้วก็เรียงลำดับ จากมากไปหาน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัวคะแนนนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนสร้างแบบฝึกหัดทั้งหมด 5 รูปแบบนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ